สวัสดีครับ Vulcan 400 ครับ เอกสารสรรพสามิตแท้ในระบบครับ เช็คเรียบร้อยครับ รถจัดส่งมาสวยเลยครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องแห้งครับ ไม่หยดไม่เยิ้มครับ โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูดีกว่าครับ เครื่องเย็นนะครับ เย็นๆเลยฮะ ดึงโชคสักหน่อย เดี๋ยวขอวางสักครู่นะครับ มือข้างหนึ่งต้องดึงโชคนะฮะ ปิดโชคฮะ เดินสโลว์ก็ เดินเบาเรียบๆเลยครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับ ก็สนใจก็ 091 ครับ 078 6169 ครับ หรือว่าเข้าไปชมในเพจCamaroChingmaiครับ เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปครับ